อดัมฟาร์มกวางสวัสดีจ้า 8 โมงเช้าวันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคม 2568 ค่ะ <laughs> คลิปนี้จะพามาชมกวางแรกคลอดนะคะ ด้านโน้นเป็นอินดี้กับออนอินนะคะกำลังเกี่ยวพาราสีกันอยู่จ้ะ <laughs> เกี่ยวพาราสี บรรยากาศแบบง่ายๆสบายๆท้องทุ่งนาบ้านเราจ้ะ น้องกวางกินอาหารเม็ดแล้วก็ อาหารข้นแล้วก็รอ กินหญ้านะคะ วันนี้งดมะม่วงแล้วนะคะ ไปค่ะพี่น้องไปจอบ น้องแทนคุณคนนี้เอพิวครับเนี่ยเอพิวเกิดวันที่ 17 เมษายน 67 ณวันนี้ก็ 13 เดือนนะคะ13 วันนะคะ น้องแทนคุณอยู่ในคอกเล็กค่ะพี่น้องค่ะ พื้นนี่ก็ยังจืดอยู่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อฝนลงเรื่อยช่วงนี้นะคะฝนลงทุกวันนะคะ นอนไปใกล้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะวิ่งตกใจหนีนะคะ เพิ่นอยู่น้ำแม่เพิ่นอยู่ข้างในละดีละจ้า จังบ่ถือกัน กวางใหญ่เตะ ตอนหนึ่งน้องอเล็กนะคะออกได้มือเดียวโอ้ย น้องตายเนาะจ้าก็เลย นี่มีประสบการณ์แล้วก็ต้องระวังเนาะค่ะ น้องอเล็กน่ะสงสัยแบบ เฮานำเข่าแม่พันธุ์ใหม่แล้วติดท้องแม่มาแล้ว มาออกอยู่นี่เราว่าที่นี่ก็อาจจะเป็นแม่ใหม่นำแล้วก็มาเจอ ทางนี้นะคะ ตายโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะออกได้วันเดียวน้องอเล็กนะคะ น้องแทนคุณ น้องแทนคุณ ไปลองดูนะคะ ไกลเข้าไปอีกนิด ชิดชิดเข้าไปอีกหน่อยแม่เพิ่นก็อยู่น้ำกัน ว้าย พี่น้องขอโทษนะคะ อันนี้น้องตุ๊กตา นี่น้องแทนคุณมืดมืดอยู่นี่ ขอโทษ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 น้องตุ๊กตา ขอโทษขอโทษขอโทษ นี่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 เห็นไหมคะน้องแทนคุณเนี่ย นี่ น้องแทนคุณ น้องตุ๊กตานี่1 เดือนแล้วจ้า ตุ๊กตาออกวันที่ 28 เมษายนนะคะ นี่ค่ะ เด็กแรกคลอด จะว่าเด็กแรกคลอดจะได้ไหม เพราะว่าคลอดเมื่อวานนะคะ วันนี้ 30เพิ่งถ่ายคลิปนะคะ นะมันทำความสะอาดให้กันนะคะ แทนคุณ แทนคุณรูปหล่อ น้องตุ๊กตา น้องตุ๊กตา เอาไปเขาเข้าไปได้บ่คะพี่น้อง ได้บ่คะได้บ่ ขอ อนุญาตบาทคำเด้อ ขออนุญาตบาทคำ อุ้ยเข็มขักน้องแทน เด็กชายแทนคุณ มาสีเข็มนะพี่น้อง ไปแล้วเนี่ยสีมืดๆนะคะน้องแทนนะคะนั่นนั่นมาแล้วนั่น นั่นเนี่ยค่ะ สีมืดๆเนี่ยแหละน้องแทนนะคะ <laughs> ออกไปดีกว่านะคะเด็กตกใจ เด็กตกใจ ว่าไงคะคุณแม่ คุณแม่คนสวย คุณแม่คนสวย อินดี้นี่เฟียตะอ่อนอินได้จ้า อ่อนอินนี่เพิ่นจะพิเศษจากเล็กน้อยเพิ่นซีโซโซอยู่ นั่น อินดี้จะเอาอ่อนอินแล้วให้ได้ละ อ่อนอินยังไม่ท้องเหรออินดี้ <laughs> อ่อนอินยังไม่ท้อง พี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดมากระดิ่งนำเด้อจ้าเด้อ จะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ ความสุขของคนเลี้ยงกวางก็จะมี นะนอนผวืบผวาบ นอนสะบัดหูฟิบฟิบอยู่เนาะลูกเนาะ อิ่ม อิ่มอยู่ดี อยู่ดีมีแหงทุกตัวนะคะ สุขภาพแข็งแรง กวางจะไม่เป็นโรคนะคะไม่ค่อยเป็นโรคอะไรเลยนะคะ เราก็ไม่อยากให้เป็นด้วยน้องก็ไม่เป็นด้วยนะคะถ่ายพยาธิปีละ2 ครั้งนะคะ ผสมลงน้ำดื่ม น่ารักเด้ค่ะพี่น้องคะใครที่ยังลังเลสงสัยนะ ก็ศึกษาดีแล้วก็ถ้าเป็นลูกกวางสามารถติดต่อ รับจากอดัมฟาร์มได้นะคะ ถ้าใครที่ไม่สะดวก เราก็จะมีรถของแม่ฟาร์มไปส่งให้ได้นะคะใครที่ไม่สะดวกมารับเองนะคะแต่ว่ามันก็จะเสียค่าส่งเนาะค่ะคันให้เพิ่นไปส่งให้ มันก็จะเสียค่าส่งต่างหาก จากลูกกวางจากราคาลูกกวางตัวละ 15,000 ก็จะได้เสียค่าส่งเพิ่มด้วยนะคะถ้าให้รถของแม่ฟาร์มไปส่งนะคะ แต่ว่าบ่ยากจะติดต่อมาเลยถ้า ไม่ไกลจนเกินไประยะทางใกล้ๆเนี่ย เรามีรถของเราไปส่งแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ต้องเข้ามาเบิ่งก่อนนะจ๊ะ ก็ต้องได้เข้ามาดูก่อนอยู่ดี มา ชี้เอาเลยชอบตัวไหนมาคุยกันที่ หน้าคอกเลยนะคะ คุยกันจ่ายเงินกัน มัดจำไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะเพื่อที่จะให้เรามั่นใจว่าคุณจะรับกวางน้อยของเราแน่นอนนะคะ แต่ว่าคันตัวใหญ่แล้วก็รับไปเลยนะคะ ตอนนี้มันจะมีอยู่คู่หนึ่งที่ได้ไปนะคะที่จะได้ไปนะ อีกคู่ต่อมาต้องรอน้องตุ๊กตาอีกสัก2 เดือนก็ปล่อยได้นะคะมัดจำไว้ก่อนได้นะคะ หรือถ้ามีอะไรก็โทรมานะคะอดัมฟาร์มพิกัดตำบลบัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ 0963956551 ค่ะ โทรมาได้ นะคะ8-9 โมง 10 โมงโทรมาได้เลยจ้ะ รอบเย็นบ่สะดวกรับสายนะคะรอบเย็นถึงกลางคืนเพราะว่าเย็นเราก็ปิดโทรศัพท์แล้วนะ ปิดโทรศัพท์นะคะ บางท่านอาจจะติดต่อไม่ได้ ตอนเย็นนะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พามาดู เด็กแรกคลอด <laughs> คลอดเมื่อวานจ้าน้องแทนคุณนะคะ นี่ค่ะ พามาดูความเป็นอยู่โดยรอบนะ คอกกวางก็หนึ่งงานนะคะสแลนออมไว้ หนึ่งงาน อันนี้ต้นไม้อินดี้เอาเขามาสีเรียบร้อยนะคะ ไม่น่าจะหักนะคะแข็งแรง ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้าบ๊ายบาย